นะไม่ไหววันนี้
ท้ายก็เล่น ผมไปตรวจสุขภาพมาครูหมอบอกว่าปอดมีปัญหา
เอ้า ทำไมว่างั้นอ่ะ
อือฮึ
ไม่ได้ดูดบุหรี่
ใช่ อาจจะเป็นเพราะฝุ่น
ไม่ไม่ไม่ได้ดูดบุหรี่ไม่ใช่เหรอ ฮัลโหลเต้ย
พรุ่งเนี้ยพรุ่งนี้เก้าโมงพรุ่งนี้พ รุ่งนี้ฮัลโหลครับพรุ่งนี้เก้าโมงผมต้องไปตรวจหมอเขาจะได้บอกว่าผมเป็นอะไร
I got five eliminations just now.
เออ แต่แต่ไอแต่ดูดบุหรี่ไหมไม่ได้ดูดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ดูดบุหรี่ครับไม่ดูดบุหรี่ไม่ได้ดูดบุหรี่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะฝุ่นฝุ่นกรุงเทพนี่แหละฝุ่นพีเอ็มแล้วก็ควันรถนี่แหละ
อ๋อ อ๋ออ๋อใช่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 พี เอ็ม ใช่ พี เอ็ม สองจุดห้าอยู่กรุงเทพมานาน กี่ปีแล้ว
พีเอ็มด้วยรถด้วย ควันรถด้วยโอ้อยู่กรุงเทพมาห้าปีแล้วครับห้าหกปีแล้ว
โอ้โห อ๋อใช่ ใช่มันสะสมไปเรื่อย
ไม่แล้ว แต่พี่ ว่าเป็นกลัวเป็นมะเร็งไง กลัวเป็นมะเร็งอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
ๆอืม
ต้องนั่งเราต้องนั่งรถไปว่ะตูเขาหนึ่งเดี๋ยวไปได้ไปได้
ก็จะน่าจะเกี่ยวกับพวกไอ้ปอดอ่าก็คือการหายใจสิ่งเหนือควันพิษเข้าไปเนี่ย
คือคืออย่างนี้ครับเอ่อวันเนี้ยผมไปตรวจตรวจสุขภาพประจำปีใช่ไหมแล้วผมไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำปีนานมากประมาณเกือบตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่มหกอะ จนเรียนจบมาแล้ว
อืม
นี่คือตรวจครั้งแรก พอตรวจครั้งแรกปุ๊บเจอเลยครับปอดพอพอไปเอ็กซเรย์เขาเอ็กซเรย์ปอดให้ใช่ไหมครับเขาบอกว่า ผิดปกติอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปไปเจอหมอว่า
อืม แต่ที่จริงอ่ะ
ว่าอะไรยังไง
แล้ว เออมันอาจจะมีอะไรเกาะในฝุ่นขโมงเอ่อเหมือนเรา ดมไอ้นี่นะควันเขม่า พี เอ็ม นี่ไง
ใช่ครับใช่
อาจจะเกาะในปอดมันก็เลย
แต่แต่ถ้า ถ้าแบบเนี้ยถ้ารีบถ้ารีบรักษามันจะไม่ไม่เป็นอะไรมากครับรีบพอรู้ปุ๊บมันรีบรักษามันก็จะหาย
อ่าอ่าใช่ต้องรีบรักษาไม่ให้มันสะสมอีก
แต่ถ้า ใช่ครับแต่ถ้ามันสะสมเยอะๆ
ไม่ให้สะสมเยอะกว่านี้นะเราไม่รู้ไงส่วนใน
ใช่
ตัวหนึ่งที่เราได้เปรียบอยู่ก็คือเราออกกำลังกายตลอดมันทำให้ปอดใหญ่
ใช่ครับใช่ใช่
หายใจได้เยอะขึ้นอืดขึ้นนานขึ้น กับเราไม่ได้เติม
แต่เวลาผม
ยาไอ้พวกบุหรี่พวกอะไรเข้าไปมันก็โอเค
ใช่ครับแต่บางครั้งผมก็ได้กลิ่นบุหรี่
ถ้ายิ่งดูดบุหรี่ด้วยเนี่ยโอ้โห
เยอะอยู่ มันมีคนดูดบุหรี่นะก็ได้
อืมใช่ใช่สังคม
เดี๋ยวพี่หารถมารับแป๊บนึงนะพี่กำลังขับไป
มีคนมีคนชนเลยสายมืออยู่ต้นไม้ต้นนี้ นี่เราโดนนะ
ใช้ใช้มีดใช้มีดฟัน
เกือบเกือบมือเรา
ไปไปไป ไปต่อไปต่อ ไปหารถมารับกูก่อน
เกือบไป นี่ไงอยู่บ้านหลังนี้มีรถนี่ดูก่อน เออนั่นไงรถอ่ะเอารถคันนี้ไหม
ได้ได้ครับได้ได้คันนี้ พี่โยเปิดกล่องก่อนเปิดกล่องก่อน พี่โยขึ้นมาครับเดี๋ยวไปรับทูก่อน พี่โยอยู่ไหน
ไม่มีคนนะทางขวามีคน ไปไป
ไปไปขึ้นก่อนขึ้นก่อน
มีมีคนวิ่งอยู่เนี่ยตรงนี้ตรงทางทูเนี่ยเห็นแวบๆอยู่
ทูอยู่ไหนทูอยู่ไหน
มีแถวนี้แหละแถวนี้แหละเห็นนี่ นี่ไงนี่ไงคนอึ๊บเออ ของก่อนนะ
พี่โยเก็บของมาเลย
โอ้ได้ของเยอะเลย
ตัวเดียวตัวเดียวไปพี่โยมาพี่โยขึ้น ทูมาเร็วทูมามามา พี่จะขับพาไปอีเวนต์ก่อน โน้นเราน่าจะไปไม่ทันแล้ว
มีรถมีรถระวัง
มีรถมานะ รถมาข้างหน้าข้างหน้า
รถยังสวย
ทูเร็วๆทูมีรถมา
ขึ้นดูขึ้น เดี๋ยวขึ้นเลยไหม
รถไหลรถไหล ขับไปดัก เห็นไหมนะข้างหน้านะ ใช่ใช่มันไปอีเวนต์ โอ้เยอะเยอะเยอะ ไปเราอ้อมไปฝั่งอ้อมไปฝั่ง
ระวังระวังรถสีส้มระวัง ไปก่อนไปก่อน
Marked a location.
อ้อมไป
Help!
ทูถอยมาถอยมาเดี๋ยวพี่ยิงให้
Help! Help!
โอ
โอ้โหเรียบร้อย
้ยรถเดียว
ดีนะมาตายในอีเวนต์ โอ้ยนิดเดียว อู้นี่ไงนี่ไงไททันเกิดแล้วทูเห็นไหมนี่ ทูทูเห็นไหมไททัน เห็นไหมนี่ตรงพี่มาร์กเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววันหลังค่อยไปเดี๋ยววันหลังค่อยไป เราโดดลงไหนดีไปนี่นี่ก็ได้ ไปนี่อีเวนต์นี่แหละ
Hello everyone, today I singing your club D J Thai Coffee Thailand. Thank you so much. Let's go, let's go.
ใช่ ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่พี่ว่าจะยิงก่อนนะพี่ได้ยินเสียงเท้าน่าจะยิงมันก่อนให้คุโยชุบ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ตายนะเพราะว่าไม่มีเอ่อยิงปืนไม่ออกงงมากมันเป็นปืนที่มันยิงทีละตึ๊บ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  มันกดกดลงไปมันอาจจะโดนเล็บอะเล็บอะเล็บอะ เขาใช้นิ้วชี้ยิงไงอ่านิ้วชี้ด้านข้าง ในลูกกระสุนนานไม่งั้นไม่น่าตาย
อุ้ย อุ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนมาช่วยหน่อย
Watch out!
เอาไม่ไม่ได้โดดตรงนี้กันเหรอพี่ก็โดดลงตรงนี้เลย เนี่ย คนนะ ใส่กันยับเลย อีกตีหนึ่งอ่ะในเนี้ย
มีรถไหมดูหมายเลขสอง
รีบมานะ รีบมานะเดี๋ยวพี่ดักรอ
มีรถไหมอยู่บ้านหลังนั้นน่ะ เราเราได้แล้วเหรอครับ เอ้า ไหน
Help!
โอ้โห
มีคนโดน
เรียบร้อย อยู่ข้างบน ตายเลย กุโยตามทูไปหน่อยครับวิ่งวิ่งกุโยตามวิ่งตามทูหน่อย ไปแล้ว
มี มีเพื่อน โดนคิวไปแล้วนะครับเราจะไปช่วยเพื่อนกันนะครับ เหลืออยู่มีสี่คนนะครับ แค่สามคน เรียน โอ้ มีรถให้ขี่พอแป๊บเดียว เห็นรถไหม
I'm recalling a teammate.
มาแล้วอุ้ยรถพอดี
Thanks.
เรียกแถวนี้เรียกเรียกเป็นคือเอา นี่ครับ
โอเคโอเค
นี่ตรงนี้เลย เอาอะไรมา
มีไททันมา มีไททันมา
เดี๋ยวว่าอย่าเพิ่งยิง
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ลงแล้วมันลงแล้ว
Attack the mark.
ผมแล้วลุกบุกบุกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็วเร็วเร็ว อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าทุกข้างหน้า
Watch out!
มันโดดมาแล้วทู เดี๋ยวมันต่อยแล้วมันต่อยแล้ว
Help!
Don't give up. Your teammates can still recall you. Help!
โอ้โหเก่งว่ะโยระวังมันมาหาคุณแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้ได้ไงว่าอยู่ข้างใน
เก่งว่ะ มันได้ยินเสียงเท้าครับ